รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขณะนี้ดิฉันอยู่ภายในอุโบสถหลวงพ่อโตวัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครค่ะ มาเชิญชวนคุณผู้ชมกราบสักการะขอพรหลวงพ่อโตมาติดตามข่าวสารของวัดหัวกระบือและรับฟังเทศนาธรรมจากพระครูวิบูลย์พัฒนกิจดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์เจ้าวาดวัดหัวกระบือค่ะไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมทั้งสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการคิดดีแลนด์ ซึ่งออกอากาศสู่สายตาประชาชนทุกๆวันเสาร์ในเวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่งอยู่ในขณะนี้ ก็ขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรม ความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในหน้าที่การงาน และกิจการทั้งหลายทั้งปวงขอจงบังเกิดขึ้นแล้วก็บังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการคิดดีแลนด์มาโดยตลอดนะ ฉะนั้นก็ในช่วงนี้โยมก็ เข้า ช่วงเทศกาลเข้าพรรษามาเป็นเวลาพอสมควรแล้วแล้วก็โยมช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเดือน สำคัญเดือนหนึ่งของพวกเราปวงชนชาวไทยทั้งชาตินะ เราจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูหรือแม้แต่คนที่ไม่มีศาสนาเราท่านทั้งหลายต้องมาร่วมกันแสดงออกถึงถึงความกตัญญูกรู้คุณต่อ ประเทศชาติและศาสนาโดยเฉพาะ องค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบพระองค์ทรงมีพระสูติกาลหรือพระราชสมภพ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนพวกเราปวงชนชาวไทยทั้งชาติขอให้เราท่านทั้งหลายจงอย่ามัวเมาประมาทอย่าขาดสติอย่าปล่อยให้วันเวลา ล่วงวันผ่านไปโดยไร้ค่าไร้ประโยชน์นะ เรามาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีให้แก่ตัวเราแล้วก็เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระกุศลแด่ องค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาจุฬาลงกรณ์ขอให้พระองค์ทรงมีพระพรรณมัยแข็งแรงสมบูรณ์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานแล้วขอพระองค์ทรงประทับ อยู่เป็นมิ่งขวัญพวกเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานนะนี่ให้เราอธิษฐานอย่างนี้ ญาติโยมท่านสาธุชนในช่วง เดือนกรกฎาคมนี้ หลวงตาพร้อมด้วยคณะสงฆ์และญาติโยมท่านสาธุชน ได้มีกุศลธรรมมาร่วมกันจัดกิจกรรมการตั้งแต่ วันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานี้ก็ด้วยการ มาร่วมกัน บรรพจัดงาน บรรพชาสมบทบวชนาคหมู่เรียกว่างานวันกตัญญูบวชนาคหมู่เพื่อ ถวายพระกุศลแด่องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์เป็นการเทิดพระเกียรติของพระองค์ท่านนะก็มีญาติโยมท่านสาธุชนได้มีกุศลศรัทธามาร่วมส่งบุตรหลานมาเข้ามาบวชเป็นพุทธบุตรเป็นบุตรเจ้ากันมากมายหลายท่านบางคนไม่มีบุตรหลานที่จะบวชก็มีกุศลศรัทธามาร่วมมารับมาเป็นเจ้าภาพกันมากมายหลายท่านบางคนบางท่านก็ มีกุศลศรัทธานำอาข้าวปลาอาหารมาถวายพระสงฆ์สามเณรอย่างนี้นะเราทำกันเป็นประจำตลอดมาเป็นเวลาถึงห้าสิบสามปีแล้วนะก็ทำเพื่อ ถวายพระกุศลแด่องค์เจ้าความมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์นะตั้งแต่อดีตนะจนถึงปัจจุบันเพราะว่า องค์เจ้าความมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์พระองค์ทรง ปกป้องคุ้มครองผืนแผ่นดินไทยให้เราอยู่กันด้วยความร่มเย็นเป็นสุขมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษตั้งแต่อดีตกาลแล้วนะฉะนั้นเรา เมื่อถึงวันสำคัญสำคัญในทางพุทธศาสนาหรือในวันสำคัญในทาง อ, องค์เจ้าความมหากษัตริย์ก็ขอให้เราท่านยงอย่าได้ปล่อยให้วันเวลาล่วงวันผ่านไปโดยไร้ค่าไร้ประโยชน์ฉะนั้น ที่วัดหัวกระบือทุกๆวันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำณที่ศาลาแห่งนี้นะศาลาแห่งนี้ที่โยมเห็นอยู่นี้ ก็ได้จัดให้ญาติโยมท่านสาธุชนมาทำบุญตักบาตร กันทุกๆวันพระแล้วก็มาสมาทานศีลห้าบ้างสมาทานศีลแปดบ้างมารักษาโบสถศีลประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมกันตลอดกาลตลอดเวลา แล้วหลังจากโยมทำบุญตักบาตรแล้วเราก็มีการ เจริญจิตภาวนา เป็นเวลาระยะหนึ่ง ก็เพื่ออะไรเพื่อจะได้ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมเอาบุญกุศลคุณงามความดีบารมีที่เรากระทำทุกๆวาระทุกๆโอกาสเนี่ย น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระกุศลพระองค์ท่านและเป็นการเทิดพระเกียรติพระเกียรติของพระองค์ท่านนะณที่ศาลาแห่งนี้นะจริงๆแล้วเราทำกันมาทุกเดือนเมื่อเดือนมิถุนายนก็ทำกันมาโดยตลอดวันพระราชสมภพของพระราชินีของพระองค์ท่านเราก็จัดกิจกรรมไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทำบุญกันมาโดยตลอดฉะนั้นก็ โยม วัน พระทุกๆวันพระในเทศกาลเข้าพรรษาณที่วัดหัวกระบือแขวงท่าข้าม เขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร พระสงฆ์ก็จะไม่ได้ออกไปรับบิณฑบาตก็จะเชิญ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 เจริญพรโยมมาร่วมทำบุญตักบาตรกันไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนามารักษาโบสถศีลมารักษาศีลห้าแล้วก็มาเจริญจิตภาวนาน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระกุศลพระองค์ท่านแล้วก็โดยเฉพาะ วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมที่จะถึงนี้ ก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน มาร่วมทำบุญตักบาตรมาไหว้พระสวดมนต์มาเจริญจิตภาวนา กันณที่ศาลาแห่งนี้ก็เพื่อ เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้แก่ตนเองหรือแก่ตัวเราทั้งหลายแล้วก็เพื่อเป็นการ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมเอาบุญกุศลคุณงามความดีบารมีที่เราทำแล้วเนี่ยเทิดพระเกียรติถวายพระองค์ท่านนะ แล้วก็โยมในช่วงนี้นะวันที่ยี่สิบแปดเช่นกันณที่วัดกระบือก็จะไปเลี้ยงเด็กกำพร้าณที่วัดสระแก้วตำบลบางเสด็จ อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองซึ่งเป็นตรงกับวันจันทร์ทุกๆวันจันทร์สุดท้ายของเดือนตลอดมาเป็นเวลาหลายปีแล้วหลวงตาก็ได้เชื้อเชิญเจริญพรเชิญชวนญาติโยมท่านสาธุชนไปร่วมกันเลี้ยงเด็กกำพร้าณที่วัดสระแก้วตำบลบางเสด็จอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะฮะ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณเจ้าอาวาสวัด สระแก้วท่านมหา มหาไพเราะนันทมหาไพเราะหรือท่านเจ้าคุณพระเดชพระคุณท่านมหาไพเราะนะก็ท่านอุปการะเลี้ยงเด็กกำพร้ามาเป็นเวลาช้านานแล้วนะ และก็ได้ส่งเสียให้ได้เราเรียนศึกษา มีวิชาความรู้และเด็กที่นั่นมีความระเบียบเรียบร้อยโยมท่านส่งเสียให้จบเรียนถึงจบปริญญานะ จบปริญญาแล้วก็ส่งกลับไปยังอยู่ถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอนไปพัฒนาถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอนอของแต่ละท่านแต่ละท่านเนี่ยก็เป็นการช่วยกันพัฒนา ประเทศชาติของเราให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปนะก็เชื้อเชิญเจริญพรนะโยมที่ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วโยมมีโอกาสมีกำลังทรัพย์ศรัทธาก็ไปร่วมเลี้ยงเด็กกำพร้ากันวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมหลังจากทำบุญตักบาตรเช้าที่นี่แล้วนะแล้วก็ช่วงเพลก็ยังมีไป เจริญพุทธมนต์บ้าน ที่ ตระกูลเป๋าอยู่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินทางมาขึ้นรถที่นี่นะขึ้นรถที่วัดกระบือนี้แล้วก็โยมมีสิ่งของเครื่องใช้มีข้าวสารอาหารแห้งก็ไปร่วมกันเลี้ยงเด็กกำพร้าก็ โดยเฉพาะก็จะมีคุณโยมฉลองคุณโยมพันทองลิ้มเหลืองโรจน์ตระกูลลิ้มเหลืองโรจน์แล้วก็ท่านดรเอกกิจนารายณ์รักษาโยมการโย มิตรลาเบอร์มิตรการปรีแล้วก็ช่างกล้องช่างภาพก็ไปถ่ายทำ รายการบันทึกรายการกันณที่วัดสระแก้วตำบลบางเสด็จอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะแล้วก็ในช่วงนี้วัดหัวกระบือก็กำลัง ดำเนินงานสร้างอุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่เนื้อที่สี่ร้อยตารางวาและหนึ่งไร่ ขณะนี้ก็เร่งให้อุโบสถชั้นล่างสำเร็จเสร็จที่เรียบร้อยและเพื่อจะได้ใช้งานให้เต็มเต็มที่นะ ก่อนที่จะถึงงานกฐินในปีพุทธศักราชพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปีนี้แล้วก็กำหนดกฐินวัดหัวกระบือแล้วก็โยมก็ได้มาจองกันไปที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังโยมเปิดโอกาสให้โยมมาร่วมกฐินเป็นเขาเรียกกฐินแต่ละสายแต่ละสายเป็นกฐินสามัคคีมาทอดกันณที่วัดหัวกระบือนี้ขณะนี้ก็มีสาย ของวัดสระแก้วนะก็ได้มาติดต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ของอาจารย์สอนชัยนะอาจารย์สอนชัย สุวรรณศิลป์ซึ่งได้รวบรวมคณะศิษยานุศิษย์จัดอีกเบอร์หนึ่งสายแล้วก็อีกหลายๆท่านที่จะรับชมรับฟังรายการนี้แล้วเชื้อเชิญเจริญพรโยมจัดกฐินกันมาเป็นสายๆแล้วก็ทางวัดก็จะจัดมอบของที่ระลึกให้ ไว้สักการะเป็นที่บูชาที่ระลึกกับท่านเจ้าขององค์กฐินด้วยนะและกฐินธรรมคีที่จะทอดในปีนี้ก็ณที่มันจะมีสองครั้งสองแห่งนะโยมหลวงตาได้สนองโครงการขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เก้าโครงการ โครงการ เศรษฐกิจพอเพียง ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพ่อของเรารัชกาลที่เก้า มาเวลาก็หลายปีแล้วแล้วก็ช่วงนี้ก็อีกส่วนหนึ่งก็สนองโครงการ ขององค์พระบาทสมเด็จพระจุลเกล้าเจ้าอยู่หัวคือโครงการ โคกหนองนาณที่อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงตำบลบางเพลิงอำเภอโคกสำโรงนะก็ขณะนี้ก็มีพระไปอยู่จำวัดส่วนหนึ่งนะก็กำหนดทอดกฐินกันณวัน วันที่ยี่สิบหกนะอาทิตย์แรกของเดือนวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกขึ้นห้าค่ำเดือนสิบสอง ออกพรรษาแล้ว ได้ห้าวัน ออกพรรษาแล้วห้าวันก็ไปทอดกฐินกันที่ลพบุรีตำบลวังเพลิงโลกโคกสำโรงนะวันอ่ะวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกตุลาคมขึ้นห้าค่ำเดือนสิบสองนะญาติโยมท่านสาธุชนมี กุศลศาสตร์เชื้อเชิญเจริญพรไปร่วมทอดกฐินธรรมคีกันนะที่อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียง โคกสำโรงนะลพบุรีแล้วก็อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงแล้วก็โคกหนองนานะในวันอาทิตย์ยี่สิบหกตุลาคมขึ้นห้าค่ำเดือนสิบสองนะ ก็ที่นั่นได้ปรับปรุงพื้นที่มาเป็นเวลาช้านานแล้วแล้วก็ส่วนที่วัดหัวกระบือแขวงท่าข้ามเขตบึงเทนกรุงเทพมหานครก็กำหนด อาทิตย์สุดท้ายของเดือนนะ ก่อนวันลอยกระทงนะก็ ปีนี้ก็กฐินวัดหัวกระบือก็ตรงกับวันที่สองพฤศจิกายน อาทิตย์ที่สองพฤศจิกายนนะโยมนะตรงกับขึ้นสิบสองค่ำเดือนสิบสอง สิบสอง สิบสอง สิบสองแล้วก็สองหมดเลยนะงวดหน้าอย่าลืมสอง สอง สอง หนึ่ง สองนะงวดที่แล้วกินเรียบนะ <laughs> วันที่สองพฤศจิกายนอาทิตย์นะแล้วก็ขึ้นสิบสองค่ำเดือนสิบสอง ก่อนวันลอยกระทงสามวันฉะนั้นก็ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วมีโอกาสมีกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาก็เชื้อเชิญเจริญพร มาร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินกันแต่ละสายแต่ละสายร่วมกันทอดกฐินถวายแด่พระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาณที่วัดหัวกระบือนี้มีมีพระสงฆ์ธรรมเนรทั้งหมดเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดรูปนะเจ็ดสิบเอ็ดรูปก็ส่งไปอยู่ที่ โคกสำโรงส่วนหนึ่งแล้วก็ฉะนั้นก็ญาติโยมท่านสาธุชนได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วมีศรัทธาก็เชื้อเชิญเจริญพรแล้วก็ในช่วงนี้ก็ การไถ่ชีวิตโคกระบือให้รอดปลอดภัยจากการถูกฆ่าจากโรงฆ่าสัตว์แล้วก็นำมาเลี้ยงไว้ที่ระยะหนึ่งแล้วก็ จะได้มอบถวายเทิดพระเกียรติแด่องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ทุกๆพระองค์และโดยเฉพาะ เดือนกรกฎาคมนี้ก็จะมอบให้กับ มูลนิธิชัยพัฒนานะฮะ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อเทิดพระเกียรติของเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ทุกพระองค์โดยเฉพาะก็องค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาจุฬาลงกรณ์นะพระองค์ทรงมีพระราชสมภพในวันจันทร์วันจันทร์ที่ยี่สิบแปดนะจันทร์ที่ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้นะฉะนั้นก็ญาติโยมท่านได้รับชมรับฟังรายการแล้วก็เชื้อเชิญเจริญพรนะวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดช่วงเช้าทำบุญตักบาตรณที่ศาลาแห่งนี้แล้วก็ไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนา เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านแล้วก็ ช่วง บ่ายก็ จะไปเลี้ยงเชิญชวนไปเลี้ยงเด็กกำพร้าณที่วัดสระแก้วตำบลบางเสด็จอำเภอปางทองอำเภอปราโมกจังหวัดอ่างทองและค่ำคืน วันที่ยี่วันจันทร์ที่ยี่สิบแปดก็มาร่วมกัน เจริญจิตภาวนาเจริญพุทธมนต์และจุดเทียนชัยถวายพระพร แด่องค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาจุฬาลงกรณ์ณที่วัดหัวกระบือแห่งนี้และก็ทุกๆวัดวาราม ในวันนั้นวัดวารามทุกแห่งโยมก็จะไปร่วมกันทำบุญตักบาตรไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาการทุกวัดวารามนะแต่ตัวที่วัดหัวกระบือนี้ก็ทำเป็นประจำ ทุกๆวาระทุกโอกาสและทุกๆวันพระก็จัดทำบุญตักบาตรณที่ศาลาแห่งนี้นะ ก็ช่วงนี้ก็กวาดสะพานสร้างสะพานรถยนต์ สะพานใหม่แทนสะพานดั้งเดิมซึ่งหลวงตาได้สร้าง มาร่วมกับตระกูล พุ่มสาลีมาเป็นเวลาสามสิบกว่าปีแล้วนะแล้วก็ ชำรุดทรุดโทรมหักมาแล้วเป็นเวลาสองครั้งนะแล้วก็ช่วงนี้รถก็วิ่งผ่านกันเป็นจำนวนมากทั้งวันทั้งคืนนะ ก็ก็ทำให้วัดไม่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยฉะนั้นก็ขณะนี้วัดก็ได้ <coughs> ขยายพื้นที่ไว้พอสมควรแล้วแล้วก็ได้ทำรั้วรอบขอบชิดไว้พอสมควรก็ฉะนั้นก็จึงได้กำหนดสร้างสะพานใหม่แทนสะพานดั้งเดิมทางด้านทิศใต้ กว้างสี่เมตรยาวยี่สิบสองยาวยี่สิบสองเมตรเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนทั้งหลายสัญจรผ่านไปผ่านมาเป็นทางลัดเชื่อมระหว่างกรุงเทพมหานครสมุทรสาครสมุทรปราการนะ เป็นการทางลัดไม่ต้องวิ่งทางถนนพระรามสองฉะนั้นเส้นนี้จะเป็นประโยชน์กับประชาชนทั้งหลายเป็นมากเป็นจำนวนมากฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วโยมมีโอกาสก็เชื้อเชิญเจริญพรมาร่วมกันสร้างสะพานรถยนต์อำนวยความสะดวกให้ประชาชนทั้งหลายทั้งปวงหรือว่าคณะรัฐบาลส่วนราชการ ถ้ามีกุศลศรัทธาจะร่วมกันสร้างสะพานอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนทั้งหลายสัญจรผ่านไปผ่านมาก็หลวงตาต้องขอโมทนานะสะพานนี้ก็เรียกสะพานพระธรรมนะไม่ใช่สะพานราชการทำหรือไม่ใช่รัฐบาลทำเป็นสะพานพระธรรมโยมสะพานพระธรรมเนี่ยจะเป็นประโยชน์มากแล้วเป็น ทำแล้วไม่ต้องเก็บเงินไม่ต้องคือหมายถึง อำนวยความสะดวกประชาชนสามแผ่นดินสมุทรสาครจะ แผ่นดินกรุงเทพมหานครแผ่นดินสมุทรสาครแผ่นดินสมุทรปราการสามแผ่นดินนะฮะฉะนั้นเนี่ย เป็นประโยชน์กับประชาชนทั้งหลายเป็นจำนวนมากวันนี้รายการคิดดีแลนด์ซึ่งได้ออกอากาศสู่สายตาประชาชนทุกๆวันเสาร์ในเวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่งขณะนี้ก็หมดเวลาแล้วในท้ายที่สุดนี้เกล้า พร้อมทีมงานช่างกล้องช่างภาพก็ขอกราบพัฒนา คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระเดชสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตสัมปกงหลวงพ่อโตหมอยาพระกิ่งวิบูลย์สุขตลอดทั้งทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกศาสดาทุกศาสนากล้าวขอกราบพัฒนาขอเชิญท่านเสด็จลงมา สมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันโปรดอย่าได้แตกแยกความสามัคคีขอ ได้ช่วยโปรดแผ่บารมีปกป้อง คุ้มครองประเทศชาติพระศาสนาองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกองค์ ขอจงได้โปรดช่วยแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองพระองค์พระองค์ทรงมีพระบารมีแข็งแรงสมบูรณ์ ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานแล้วก็พระองค์ทรงประทับอยู่เป็นมิ่งขวัญพวกเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนาน และขอญาติโยมทั้งสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการ คิดดีแลนด์อยู่ขณะนี้และตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลตั้งใจสร้างคุณงามความดี ตั้งใจสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลาขอโยมทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญขอโยมจงหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยขอทุกท่านโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีใจบุญเป็นเศรษฐีที่มีคุณธรรม อย่าได้ทอดทิ้งพุทธศาสนาและได้ช่วยกันอุปถัมภ์บำรุงพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป ตราบเท่าชั่วกาลนานโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
คุณผู้ชมท่านใดที่เดินทางมายังบางขุนเทียนชายทะเลเชิญชวนแวะเข้ามาที่ซอยเทียนทะเลสิบเก้านะคะตรงเข้ามาที่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครแห่งนี้ค่ะเข้ามากราบขอพรหลวงพ่อโตกราบขอพรท้าวเวสสุวรรณมาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือมาให้อาหารปลาและมาร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือกันนะคะและในโอกาสนี้ขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านมาร่วมกันสร้างสะพานข้ามคลองวัดหัวกระบือเชื่อมเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่สัญจรไปมาระหว่างกรุงเทพมหานครสมุทรปราการและสมุทรสาครคุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ค่ะสำหรับวันนี้รายการคิดดีแลนด์เวลาหมดลงแล้วแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ